เรื่องที่สำนักข่าวอิศรา นะครับเรื่องที่มีผู้ไปร้องเรื่องการยุบพรรค
ค่ะ
คือให้ดูเนี่ยนะครับว่าของจริงๆนั้นเนี่ย ทั้งกรณีอดีตนายกทักษิณและกรณีของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
คือทั้งคุณอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณเนี่ย จะเจอในสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ ผมก็ยังวาดหวังว่าผมเชื่อในทฤษฎี กับสิ่งที่สดับสับฟังกันมานั้น ว่า ทุกกลเกมนั้น ท่ามกลางอำนาจและผลประโยชน์ และการระบัดสัตว์ ทุกอย่างคือการทำลายตัวเองทั้งสิ้น ถ้าตัวเองเป็นคนรักษาคำพูด ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา นะครับก็ยังมีความศรัทธากันอยู่ นับตั้งแต่กลับประเทศไทยวันที่ 22 สิงหาปี 66 จัดตั้งรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยตั้งแต่ได้รับเลือกเป็นนายกในที่ประชุมรัฐสภาเวลานั้น 22 สิงหาคม 66 ถามว่าวันนี้เนี่ยศรัทธาเพิ่มขึ้นหรือลดลง
อืม
เห็นไหมศรัทธาก็ลดลงอย่างน่าใจหาย แต่ว่ามันยังไม่เบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเดินเข้ามาสู่เรื่องกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เพื่อทำให้ความศรัทธานั้นสิ้นสุด
อืม
บางเรื่องเนี่ยนะครับง่ายๆเวลาลงพื้นที่เห็นไหมโซเชียลมีเดียนี่ก็ช่างจับผิดเหลือเกิน ไปผัดข้าวแก๊สไม่เปิดอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอคะ
เห็นไหม
<laughs>
นี่เต็ม
นึกว่าไปโฟกัสกันที่มือว่าแบบเหมือนเข้า
มือนี้เขาว่ากันอยู่แล้วเรื่องการผัดข้าว นะครับเอาเถอะถือว่าเป็นความเป็นพยายาม
อ่า
แต่โซเชียลไปถึงขนาดว่า แก๊สก็ไม่เปิดเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ก็เท็จจริงเป็นอย่างไรก็ชี้แจงกันมาแล้วกันว่า หรือว่าเนี่ยนะครับมันเป็นระบบเชื้อเพลิงแบบใหม่ หรือกระทะเนี่ยนะครับ กระทะแบบนี้ มันร้อนได้ด้วยตัวเอง ก็ถือว่าเป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้อย่างเรา นะครับคือหมายความว่า ในโลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ยมันจับหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของ คุณอุ๊งอิ๊งและนายกทักษิณของนายกทักษิณเนี่ย นะครับคงจะไม่กี่วันนี้คงจะรวดเร็วกว่าคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊ง ก็ถูกเริ่มต้นนะครับแต่ว่าความหนักเนี่ย คือนับตั้งแต่วันปฏิบัติในหน้าที่นายก ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็ จะเริ่มในเวลาที่ไม่ชักช้าถัดจากนี้ไป
อืมจากที่คุณจตุพรได้ดูรายละเอียดไอ้ฉบับเต็มของสำนักข่าวอิศราเนี่ย ดูในรายละเอียดแล้วมองว่ารอดยากไหมคะเพราะดูเขาทำมาละเอียดเหมือนกันนะคะคำร้องอ่ะ
คือมันมีหลากหลายเรื่องราวนะครับข้อเท็จจริงถัดจากนี้
อืม
คือบางเรื่องที่เขายังไม่นำมาใช้นี่ผมฟังจากผู้ใหญ่คนหนึ่งจะเท็จจะจริง ก็ไปตรวจสอบกันก็แล้วกัน ว่าในวันที่ 14 สิงหาเนี่ย ที่เรียกเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย มันมีภาพและเสียงครบกันอยู่นะ
อื ม
และไอ้คนที่บอกพูดมานะเขาบอกเขาเห็นกับตามาแล้ว
อืม
เราก็ฟังตาไว้ตาฟังหูไว้สองหูเหมือนกัน ไอ้นี่หนักที่สุด มันหนักตั้งแต่ประหลาดว่า คิดอะไรอยู่ จึงเรียกเข้าบ้าน
อือฮึ
และขณะที่หัวหน้าพรรคก็ไม่อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทำในสถานะไหน และก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเป็นบุคคลที่ถูกต้องห้าม
อืม
นะครับและเป็นคนที่ศาลรัฐธรรมนูญเตือนไม่ให้คบ
อืม
นะครับคือเขาไม่ให้คบคนไม่ดีนะ
อืม
คนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เป็นคนดีไหม
อื
ดูคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะเรื่องการคบคนนะ
ม แล้วถ้าเขาพ้นผิดมาแล้วอะคะ
ก็
แบบมีใบบริสุทธิ์แล้วนะคะ
ไม่เรื่องจริยธรรมไม่เกี่ยวเนี่ย
เออ
จริยธรรมมันไม่ใช่โทษทางอาญา นะครับบางคนไม่ได้ถูกดำเนินคดีทางอาญาอย่างคุณช่อเนี่ย นะครับ ก็ไปโดนเรื่องจริยธรรม คนต้องคดีเนี่ยนะครับทุจริตคอร์รัปชันและยอมรับ ในพระบรมราชโองการในการถวายฎีกาเข้าไปว่า กระทำความผิดจริง ก็แปลความว่าทุจริตจริง แล้วขณะนั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่พ้นโทษที
อืมใช่ค่ะ
นะครับ แม้จะทั้งพ้นโทษมาแล้วก็ตาม
อืม
แต่ว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับคดีอาญา มันไม่เกี่ยวกับคดีแพ่ง
ค่ะ
เขาเพิ่งเตือนหยกๆเรื่องการคบคน
อืม
ถ้ายืนยันว่าคนที่ทุจริตคอร์รัปชันเป็นคนดีเนี่ย จริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเอามาอ่านในคำวินิจฉัย
อืม
นะครับคุณสมบัติต้องห้ามของคุณเศรษฐา นะครับก็ถือว่าไม่มีความหมายใดๆ เขาเพิ่งเตือนหยกๆนะครับน้ำลายยังไม่ทันแห้ง
ใช่ ใช่
นะครับ
เพราะว่าหลังจากอ่านวินิจฉัยเสร็จปั๊บไม่ถัดมาไม่กี่ชั่วโมงเอง
คำวินิจฉัยออกเข้าหูซ้ายออกหูขวาเลย แต่ที่สำคัญก็คือว่า ถ้ามันเป็นจริงอย่างว่า นะครับผมก็พยายามว่าเอ๊ะมันจะจริงได้อย่างไร แต่ว่าก็ฟังคนมาเนี่ย นะครับที่น่าเชื่อถือได้นี่เขาก็บอกว่าเขาฟังมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ได้ยินเต็มสองรูหู นะครับก็เท็จจริงยังไงไม่ทราบ รวมกระทั่งเรื่องราวในกรณีชั้น 14ผมก็สดับตับฟังกันมาอีกนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะผมยืนยันทุกเรื่องไม่ได้ขยับออกจากห้องนี้ ว่ามีภาพทั้งชั้น14ภาพแวดล้อมต่างๆนะครับกล้องในแต่ละจุด ได้ครบอยู่ในมือสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องเนี่ย และเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับในการพูดวันนั้นมีร่องรอยหมด นะครับในการเกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องการคุยกับบิ๊กป้อม เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะครับนั่นตัวเองยังเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีอยู่
อืม
นะครับคนหลบหนีคดีนะครับหลบหนีคำพิพากษาเนี่ย สามารถเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งเจรจากับพลเอกประยุทธ์เรื่องพาสปอร์ต
ใช่
ก็ไอ้รัฐมนตรีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ยังต้องคำพิพากษาถึง2 ปี
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย ศาลก็ไม่ลงรอลงอาญา นะครับเพราะฉะนั้น เห็นไหมแต่ละเรื่องมันซ่อนไปหมดหรือแม้กระทั่งการสู้เรื่อง การพูดที่เกาหลีคดี112ว่านึกไม่ถึงว่านักข่าวจะบันทึกภาพและเสียง
อืม
คือทั้งหมดนะมันปัญหาว่า เขาตอบกันแบบนี้ได้
ค่ะ
คือไม่ได้มีความยี่ระใดๆเพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องนะครับที่เป็นหัวข้อใหญ่ และหลักฐานแวดล้อมประกอบ นะครับก็รู้ตัวดีที่สุดว่า อยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่
อืม
นะครับถ้าอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงก็ไม่ต้องกังวล นะครับแต่ว่ากล้องที่เสียมันไม่เสียนะ ซึ่งผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ต้น ว่ามันไม่เสียหรอก
อืม
แต่ว่าทำเสีย คือระดับโรงพยาบาลตำรวจ
ใช
ถ้าเป็นโรงพยาบาลโจรว่าไปอย่าง
่ แล้วบอกเสียทุกตัว
300 กว่าตัว
อืม
นะครับแล้วไอ้ตรงข้าแล้วมันอยู่กลางใจเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับบุคคลภายนอก ผู้ต้องขัง แล้วกล้องทีวีวงจรปิดเสียได้ ไม่มีการคิดจะซ่อม มันความน่าจะเป็น
มันน้อยมาก
มันฟังไม่ได้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อต้องการจะเชื่ออย่างนั้น วันหนึ่งปปช.ไปขอเฉยเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง นะครับ ก็รอแต่ว่า เหตุที่เขาต้องขอเนี่ยนะครับผมเข้าใจเอาเองนะผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เพราะเขาต้องการให้มีที่มา
อืม
และก็บอกนะครับว่าเขาไม่อยู่แล้วนะ คุณจะส่งหรือไม่ส่งหรือคุณจะโกหกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ผมว่าทุกกลไกถัดจากนี้ไปเนี่ย ซึ่งก็ให้ดูว่าเขาจะจบเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ซึ่งถ้าสดับตับฟังกันมานะ ว่าจะให้จบเดือนพฤศจิกายน
อ๋อ
ก็กันยาตุลาพฤศจิกา ก็ตีความว่าประมาณ3
ก็ไม่กี่เดือน
เดือน
อ๋อ
ไม่ว่าเรื่องกรณีชั้น14กรณีบ้านจันทร์สองล่าและกรณีอื่นๆผมก็ไม่รู้กรณีไหนบ้าง
อืม
พูดเพื่อให้เป็นการบ้านกันเอาไว้ นะครับว่าแต่ละส่วนนั้น
อืม
ใครทำอะไรก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ คือประเทศนี้มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ระบบว่าใครจะมาเป็นผู้ปกครองอะไรกันก็ได้นะ โดยไม่ได้แยแสไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนใดๆ แต่มุมมองของเราก็คือว่า ในบ้านเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ทำให้มันถูกต้องเนี่ย นะครับแล้วก็อ้างไฟเขียวอยู่นั่น แล้วทุกคำพูดกระทบกระเทือน
อืม
นะครับการยกมือท่วมหัวอะไรก็ตาม
อือฮึ
นะครับตอบว่าคุยกับพลเอกประยุทธ์แต่ยกมือท่วมหัว เรื่องสถาบันควรไหม นะครับเพราะการยื่นถวายฎีกามันเกิดขึ้นภายหลังนะ
อืม
ไอ้นี่พูดเรื่องเจรจาเข้ามาเรื่องพาสปอร์ตนะ
อืม
เห็นไหมมันควรไหมล่ะ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั้นเนี่ยนะครับควรจะติดคุก1 ปีไหม คือทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย มันเสียแล้วแต่ถ้าคนเนี่ยนะครับมีหน้าที่จริงฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าไอ้ที่พูดที่เกาหลีนึกไม่ถึงว่าเขาจะบันทึกทั้งภาพและเสียงเอาไว้ยังไม่เข้าใจอีกอะว่าเจตนาเป็นอย่างไร
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า คนที่เขามีหน้าที่ที่ผมพูดมาหลายวัน เขากำลังจะทำหน้าที่
ค่ะ
นะครับและคิดว่ามันไม่ควรจะมีมวยล้มต้มคนดู